ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TONZATH Kung นะครับ วันนี้อยู่กับผมต้นเหมือนเคยครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกรงเล็บมังกรแล้วก็ผลฟินิกซ์นะครับ ยอมครับยอมเลย มาดูที่ skill แรกนะฮะ ใช้ 125 mastery ชื่อว่าทารอนไลเตอร์นะฮะ มอนมันมี2ตัวนะ มันไม่มี2ตัวก็เลยแบบยากลำบากนิดนึง โอ้โห ถ้าจะขนาดนี้ ทารอนไลเตอร์นะฮะ นี่ก็เป็นการพุ่งแล้วก็ไปแบบ เขาเรียกว่าอะไร บีบอัดไฟ ในร่างกายศัตรูอะประมาณนั้นมั้ง skill ใช้125 mastery นะ นี่ ตุ้มเป็นไฟสีฟ้าเลย skill ที่2 Ember แล้วก็อะไรต่อไม่รู้ฮะ อ่านไม่ออกละ skill ที่2 skill X ใช้250 mastery นะครับ ก็เป็นการปล่อย คลื่นไฟที่มันหน้าตาเหมือนมังกร เอาใหม่นะ <laughs> โอ้ยผมไปหาเรื่องมอนเยอะจังวะ <laughs> skill แรก damage มันจะเป็นติดแบบรัวๆนะครับ skill ที่1มา skill โอ้โหโอ้มากันรัวๆเลย โอ้ยมอนเอ้ยมอน โอ้ มา skill ที่2นี่มันจะเป็นคล้ายๆมังกรอะถ้าดูดีๆแล้วพอเล็งไปตรงไหนมันจะติด burn ด้วยนะ มันจะเป็นวง burn เลย นี่ประมาณนี้ damage ก็ เยอะอยู่นะ ไม่ได้น้อย ต่อไป skill ที่3นะครับ skill C skill C 350 mastery นะฮะ ชื่อท่า Infernal Vortex นะฮะ ตุ้ม เป็นการรวบรวมพลังแล้วก็ระเบิดออกมาในทีเดียวในคราวเดียวเลยนะฮะ โอ้ พวกแกนี่ก็อะไรวะเนี่ย ไอพวก NPC แม่ง นี่ ตุ้ม นี่เพิ่ง Fighting Style นี่ก็ดูจาก mastery ก็น่าจะรู้กันแล้วนะ <laughs> ฟาร์มมาแบบ สดๆร้อนๆเลย อันที่จริงฟาร์มนะแหละแต่ผมไม่ได้มารีวิวนะ ด้วยความเหตุผลเดิมครับ <laughs> ขี้เกียจ ต่อไป มาดูแบบสวมฮาคินะแต่แป๊บหนึ่งนะโอเค ก็การต่อสู้มันจะพุ่งไปข้างหน้ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพุ่งไปข้างหน้าแบบเนี้ย ชะตากรรมก็จะเป็นแบบที่ทุกคนเห็นสภาพผมนะฮะ อุ้ยมอนวาร์ปได้ เชด มา ตูม ต่อไปก็ผลฟินิกซ์นะฮะ ผลฟินิกซ์มาตอนนี้ผมอยู่ที่280กว่านะ skill 1 cannon นะฮะเดี๋ยวหาตัวอะไรทดลองดีไหมเนี่ย บิ๊กมัมแล้วกันมา เค้กควีน คราวนี้ผมก็ขออนุญาตเปิดฮาคิสังเกตนะครับเพราะสู้กับบอสนะ ผมวิ่งไปดีกว่าวะ ทุกคนผมมี skill บินไว้ทำไมอะ skill บินมีแต่ไม่ใช่นะ skill แรก skill Z cannon นะฮะ1 mastery นี่แบบนี้ตุ้ม เอฟเฟกต์สวยมาก skill แรกใช้ให้ดูอีกทีนะฮะตุ้ม ส่วน skill ที่2ก็เป็นการ heal นะฮะให้มัน อยากให้มันตีผมก่อนโอ้ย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 ให้ตีทีโอ้โหเอาใหญ่เลย skill ที่2ก็เป็นการ heal นะฮะแต่สำหรับในโทรศัพท์จะใช้ยากก็ตรงที่มันต้องอยู่เฉยๆนะ แบบหนึ่ง นี่แบบนี้แต่แรกด้วย energy ของเราเพื่อการ heal นะฮะใช้เยอะอยู่นะ ต่อไปก็ skill ที่3 skill ที่2 skill X 90 mastery นะครับ skill ที่3 skill C 160 mastery นะครับ fast kick ครับ อ้าว lag นิดนึงนะ นี่ Cannon แล้วก็ fast kick ครับ แบบนี้ ต่อไปก็ ก่อนไป skill V เราเอา skill F ก่อนละกันนะฮะ Hybrid Fly นะฮะอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ ก็เป็นการบินนะฮะ แบบนี้แหละ <laughs> ต้องกดค้างเพื่อบินนะผมบอกไว้ก่อน เออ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  โอ้ยผมขอฮิวเลือดแป๊บโอ้โอ้โอ้ เนี่ยพอฮิวแล้วเราจะแบบเดินช้าลงมากเลยนะ ตุ้ม ต่อไป skill สุดท้ายฮะ skill V Full Transformation ก็คือการแปลงร่างขั้นสูงสุด การแปลงร่างแบบเต็มนั่นเองนะ ก็ ทำให้ damage เพิ่มขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ทำให้ skill กว้างขึ้นมั้งประมาณนี้ ไม่ได้หาข้อมูลนะ ส่วนวง heal ก็ กว้างขึ้นมั้ง แต่ใช้ยากกับที่แคบนะฮะ นี่ ก็จะเป็นร่างที่แบบบินสะดวกขึ้นนะครับ ที่เห็นผมใช้ผลฟินิกซ์ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะ เพราะผม จะทำผลฟินิกซ์ awake นะครับ แต่มันทำยากมาก ตอนนี้ก็เป็นช่วง step การตีบิ๊กมัมของผมนะครับ แต่อันนี้ผมเพิ่งมาใช้โทรศัพท์เล่นตีบอสนะ จะยากนิดนึงเพราะไม่ได้เล่นนานมากๆเลยในโทรศัพท์ โอ้โห คาตาคุริเกิดนะ แต่ผมไม่ไปตีหรอกครับ เปิดหาที่สังเกต โอ้ย บิ๊กมัมนี่แรงจริงนะ เออเบา การปั๊ม mastery ผลฟินิกซ์ ต่อเงื่อนไขก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ400 mastery แล้วก็อะไรนะ หาเอาผลราคา1ล้านไป มี400 mastery อ่ะผลฟินิกซ์อ่ะหลักๆอ่ะตอนนี้ผมแค่287เอง เนี่ย การปั๊ม mastery ผมคือมานั่งตีบิ๊กมัมนะ ประจำวัน หน้าตาบิ๊กมัมหน้าแบบ <laughs> ชวนฮามากอ่ะ หน้ามอนเตอร์ตัว หน้าบอส หน้ามอนเตอร์ตัวในเกมเนี่ย และนี่ก็พวก UI ใหม่นะ โอ้ UI เออ ประมาทตายเลย มาแต่ดู UI เนี่ย แล้วครั้งที่แล้วที่ผม มารีวิวอะไรแบบนี้นะฮะ ก็คือ ไม่ได้เปิดคำว่า counter on นะ เดินตรงๆไม่ได้ต้องแบบ shift lock อะ shift lock แบบนี้ โอ้ย control ยากมากนะโทรศัพท์อะ เนี่ยคือปุ่มผมว่ามันไปทับอยู่กับเลเวลแล้วก็ตรงหน้าเมนูเนี่ยมันก็เลยยากนิดนึง คลิปนี้ก็จะนานๆนะครับเพราะต้องตีบอสไปด้วยนะ แต่ถ้าเทียบกับคลิปที่เคยทำมานี่อันนี้นะว่าสั้นมาก ตี เปิดฮาคิสเก็ตชึบ อยากจะโดนอะ skill 2ของดาบอิมานี่มันทะลุฮาคิได้ปะ แกมีฉันก็มี damage นิดเดียวอะใช้ไป คาตาคุริตายแล้วนะฮะโอ้โหคนตีกันไวมาก โคตรเจ็บ หิวเลือดแป๊บ นี่ตอนนี้ผลฟินิกซ์ผม mastery 302แล้วนะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ใหม่ๆนะครับบ๊ายบายโอ้ยพูดตะกุกตะ <laughs> พูดโคตรช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะฮะการพูดผมนี่มันเริ่มแบบ ไม่ต่อเนื่องอ่ะ โอเคบ๊ายบาย